สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับวไลรักษ์พรรณไม้เช่นเคยนะคะ วันนี้ จะพาเพื่อนๆมาอัปเดต บอนสี ที่เราได้ ทำการกำจัดไรแดงไปเมื่อวันก่อนนะคะ นี่ก็ผ่านมา2วันแล้ว ว่าเพลี้ยที่เรากำจัดน่ะ สูตรนี้ ที่เราบอกว่าได้ผลน่ะ ได้ผลจริงหรือเปล่า จะพาเพื่อนๆมาชมนะคะ ว่า เป็นอย่างไรเจ้าไรแดง หนีไหม ตายไหม ชมกันค่ะ เมื่อวานนี้ ว่าจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆชมตั้งแต่เมื่อวาน ปรากฏว่าเมื่อวาน ฝนตกทั้งวันเลยค่ะ ฝนตกหนักมาก ตกทั้งวันทั้งคืนแบบต่อเนื่องเลยนะคะ ให้เพื่อนๆชมก่อน อันนี้คือตับเดือนนะคะ อันนี้เดือนกันยายนกำลังกัดสีเลย อันนี้เราได้ฉีด ตาเก้าจีผสมน้ำแล้วก็ฉีดพ่น ฆ่าไอ้เจ้า ไรแดงที่มันบุกนะคะ มาดูกัน 2วันผ่านไปเป็นยังไงบ้าง ไม่มีแล้วนะคะ ฉีดอยู่2วันเองค่ะเพื่อนๆค่ะ ตายหมดแล้วล่ะค่ะ เนี่ยยังเกาะอยู่ตรงนี้คือตายแล้วนะคะ ไม่ได้ดิ้นแล้วนี่ยังเกาะอยู่ที่ต้นซากเขาค่ะ แต่ว่า วันที่เราทำการฉีดพ่นวันนั้นน่ะ เยอะแยะเลยนะคะ วันนี้มาดูผ่านไป2วัน เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวดูต้นนี้สิ ต้นนี้ก็เยอะมาก ต้นนี้ก็เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวดูซาก มีซากให้เห็นไหม ซากก็ไม่มีแล้วค่ะ ตายหมดเลย หายหมดเลย ก่อนวันก่อนยังเห็นต้น ไม่ใช่ ยังเห็นตัว เจ้าไรแดงเดิน กันขวักไขว่เลยนะคะ วันนี้ผ่านไป2วัน ไม่เห็นแล้วค่ะ นี่เป็นการยืนยันได้ว่า สูตรที่เราได้บอกเพื่อนๆไปนั้นเห็นผลนะคะ สำหรับ กำจัดเจ้าไรแดง หายหมดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ อย่างต้นนี้เถนขวาด เนี่ยเป็นบอนกาบนะคะ กำลังกัดสีสวยงามเลย นี่วันก่อนนั้นก็เห็น เจ้าไรแดงอยู่ตามซอกใบเหมือนกันค่ะ แต่วันนี้ไม่เห็นแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ ขนาด2วันเองนะคะ เราได้ฉีดพ่นแค่2วันเอง แต่เราก็จะฉีดอีกสัก2ครั้ง3ครั้งค่ะเพื่อนๆค่ะ ฉีดติดต่อกันประมาณสัก 3-4 วันนะคะ ถ้าเห็นเขา คือเห็นว่าตายหมดแล้วไม่เห็นตัวเขาแล้วก็ฉีดต่อไปอีกสัก อันอย่างวันนี้เราผ่านมา2วันแล้วนะคะ เราจะฉีดต่ออีกสัก2วันค่ะ เพื่อความมั่นใจนะคะว่า ตายแน่ ไม่มารบกวนอีกแล้ว ก็คงอยู่ได้นานเหมือนกันค่ะ คือเราจะบอกขั้นตอน ให้ฟังอีกครั้งนะคะ เมื่อเราเห็น เจ้าไรแดง กินต้นบอนสีของเราเราจะสังเกตคือบอนสีไม่เจริญเติบโตนะคะ กิ่งก้านใบเขาน่ะ จะ แบะออกจากกันนะคะ คือจะกางออกจากกันจะไม่ตรงนะคะ แล้วก็ ยอดที่เกิดใหม่จะเล็กกว่าก็ยอดเดิมนะคะ เพื่อนๆค่ะนี่อย่างต้นนี้เนี่ย ยอดที่เกิดใหม่ใบใหม่หลอดใหม่ของเขาจะเล็กกว่าเดิม นี่ให้เราสังเกตแล้วก็ คิดไปก่อนเลยว่าโดนเจ้าไรแดงบุกหรือเปล่าเนี่ย แล้วปรากฏว่าตามที่เราสันนิษฐานเลยค่ะ เราก็เจอ แล้วเราก็ทำการ ฉีดด้วยสตาร์โกจีผสมน้ำนะคะ ประมาณน้ำครึ่งลิตรผสมกับสตาร์โกจีสัก2ช้อนชานะคะเพื่อนๆ แล้วก็เขย่าเขย่าเขย่าให้ตัวยาสตาร์โกจีน่ะละลายกับน้ำแล้วก็เอาไปเทใส่ ฟ็อกซี่แล้วก็ฉีดพ่นไปตาม ก้านใบแล้วก็โคนใบนะคะ เพราะว่าเจ้าตัวนี้น่ะไอ้ไรแดงเนี่ยเขาจะหลบอยู่ตามซอกใบนะคะ ซอกกลางใบนะคะ เนี่ยตามซอกตรงกลางๆแบบนี้เขาจะหลบอยู่ แล้วก็ใต้ใบด้วยนะคะเพื่อนๆ หงายใต้ใบขึ้นมาแล้วก็ฉีดพ่นเข้าไปให้ทั่วทุกใบทุกต้นที่เราเจอนะคะ ติดต่อกันสัก 3-4 วัน แล้วเราก็หยุดนะคะ แล้วก็ทำการโรยสตาร์เกิลจีรอบๆโคนต้นเขาไว้เลยค่ะ ป้องกันได้นานเหมือนกันนะคะ ทางสวนเรารู้สึกว่าจะป้องกันได้นานประมาณสัก3 เดือนเลยนะคะ เพราะว่าเราครั้งสุดท้ายที่เราโรยไว้ก็ตอนเราปลูกใหม่ๆ ต้นที่ใหญ่ๆก็ยังไม่เห็นบุกเลยนะคะ ต้นเดิมๆของเรา อันนี้คือต้นใหม่ๆนะคะ เนี่ยต้นใหม่ที่เราเพิ่งโรย เพิ่งทำการโรยสตาร์เกิลจีเพราะว่าก่อนหน้านี้เราไม่ได้โรยนะคะ เราคิดว่าแต่คงจะหมดไปแล้ว แต่ปรากฏว่าอยู่ก็มาบุกบอนสีตัวเล็กของเรานะคะ ฉีดพ่น 3-4 วันค่ะเพื่อนๆค่ะ ตายเรียบ หายหมดเลยค่ะ วันนี้มายืนยันให้เพื่อนๆ ถึงสตาร์โกจีที่เราใช้ได้ผลนะคะ ให้เพื่อนๆนำไปใช้เลยค่ะ ปลอดภัยสำหรับผู้ใช้ด้วยค่ะ แต่ว่า มันไม่ปลอดภัยสำหรับเจ้าไรแดงนะคะ ตายเรียบ ไม่เหลือเลยค่ะ ไม่เหลือซากเลยก็เหลือบ้าง ซากมันเห็นอยู่ตัวสองตัวนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้านะคะ แล้วเราจะนำสิ่งสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกครั้งค่ะ ขอบคุณสำหรับการเข้าชมและติดตามวไลรักษ์พรรณไม้นะคะ สวัสดีค่ะ